สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเส้นทางการบินจากกรุงเทพสู่ประเทศไซปรัสนะคะ เดินทางโดยเครื่องบินค่ะ ไม่ได้ถ่ายภาพที่สนามบินกรุงเทพนะคะ เพราะว่าเดินทางตีสามมืดมากค่ะ ค่ะ นี่ตอนนี้เดินทางมาถึงโดฮาแล้วค่ะ เพราะจะต้องพักเครื่องค่ะ สนามบินโดฮาคนเยอะมากค่ะ การค้าขายของสนามบินเป็นก็คือปกตินะคะ ไม่มีร้านปิดค่ะ เหมือนที่เมืองไทยตอนนี้ปิดกันหมดเลยค่ะ การเดินทางช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางนะคะ ค่ะ ก็คือว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายสูงกว่าปกตินะคะ แล้วเราจะโดนตรวจจมูกบ่อยด้วยค่ะ ตรงนี้คือตารางการบินนะคะ ไปประเทศต่างๆนะคะ ถังขยะภายในสนามบินทันสมัยมากค่ะ มีแยกประเภทขยะด้วยค่ะ มาถึงประตูทางเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้เขายังไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในค่ะ ก็เลยยืนรออยู่ก่อนนะคะ เจอร้านกาแฟค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปนั่งดื่มกาแฟฆ่าเวลาก่อนนะคะ สั่งเป็นอเมริกาโน่ค่ะ กาแฟที่สนามบินราคาไม่ถูกนะคะ ค่ะ อเมริกาโน่ เอ่อ กระป๋องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดยูโรสิบเซนต์ค่ะ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ กว่าจะได้เห็นหน้าเห็นตานะคะ ใช้เวลานานมากค่ะ การเดินทางมันเหนื่อยค่ะ ไม่สนุกนะคะ ไม่เหมือนสมัยตอนที่เราเป็นสาวๆนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ เวลาจะไปประเทศไหนนะคะ จะตื่นเต้นมากค่ะ พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ รู้สึกว่าไม่สนุกค่ะ ตอนนี้ได้มานั่งที่ประตูทางออกที่จะบินไปประเทศไซปรัสแล้วนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นเครื่องค่ะ เดี๋ยวมาดูเลขที่นั่งเรานะคะ เลขที่เดิมที่ไปเมืองไทยเลย คือหมายเลขที่ ยี่สิบหก เอ ค่ะ ตอนนี้เครื่องบินได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ นี่คือวิวของเมืองโดฮาค่ะ อยากให้เพื่อนๆชมบรรยากาศการบินข้างบนนะคะ แล้วมองลงไปข้างล่างค่ะ ว่ามีอะไรบ้างด้านล่างนะคะ เส้นทางโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ สู่เมืองลานา กาของประเทศไซปรัสนะคะ ใช้เส้นทางการบินผ่านประเทศอิรัก เลบานอน ซีเรียค่ะ แล้วก็ไปถึงไซปรัสนะคะ ภาพที่เห็นข้างล่างนั้นเป็นกลมๆ น่าจะเป็นประเทศอิรักค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นทะเลทรายด้วยนะคะ มีทรายสีแดงๆด้วยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นประเทศซีเรียนะคะ ค่ะมีชายทะเลด้วยค่ะ ทะเลแห่งนี้ก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองค่ะ ดูจากวิวด้านบนนะคะ รู้สึกเหมือนจะมีเมฆค่ะที่ลอยอยู่เหนือน้ำนะคะ ไม่ทราบเขาเรียกปรากฏการณ์อะไรค่ะ การเดินทางเดินทางจากกรุงเทพสู่โดฮาใช้เวลา หก ชั่วโมงค่ะ แล้วจากโดฮามาถึงประเทศไซปรัสนะคะ อีก สี่ ชั่วโมงกว่านะคะ รวมเป็น สิบ ชั่วโมงกว่าค่ะ พอเข้าเขตประเทศไซปรัสนะคะ หมอกพวกนั้นนะคะ ที่เราเรียกลูกเมฆกันนะคะ ได้หายไปทันทีค่ะ เนื่องจากประเทศไซปรัสอากาศร้อนมากค่ะ เครื่องบินกำลังเตรียมตัวลงจอดที่สนามบินลานา กาประเทศไซปรัสค่ะ ตอนนี้เครื่องบินกำลังลงจอดนะคะ คลิปจบแล้วนะคะ ค่ะขอฝากช่อง MaebanCY ปรัสด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต